สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมชาว YouTube ที่เคารพรักทุกท่านครับ อยู่กับช่องเดชารถฮ้างครับ วันนี้พามาชม เทน่า RS Super คันนี้เป็นแม็กส้มนะครับ ตัว New นะครับ New แม็กส้มนะครับเทน่า New นั่นเองนะครับผม เป็นเทน่า New ก่อนตัวล่าสุดนะครับ เป็นรุ่นพิเศษแม็กส้มนะครับแม็กแท้นะครับ คันนี้เป็นแม็กแท้ติดรถสีไม่เคยทำนะครับสีไม่เคยทำไม่เคยโดน สาดสีไม่เคยพ่นสีนะครับ คันนี้ ดู ทรวดทรงองค์เอวก็หล่อเหลาเอาการ นะครับ ถือว่าเป็นรถสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวเดชารถฮ้าง จะมา detail ให้ฟังว่า ที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับคันนี้นะครับผม ดูรอบๆคันก่อนนะครับ เริ่มต้นด้วย ชุดสีครับ เป็นชุดสี ABS นะครับงาน ABS เทียบแท้นะครับประกอบสนิททุกจุดนะครับ ประกอบสนิททุกจุด เป็นสี ABS ชุดสี ABS เทียบแท้นะครับเงาฉ่ำๆนะครับ ดูได้เลยครับงาน สนิทไม่สนิทนะครับ นะครับ สวยๆฉ่ำๆนะครับ สวยครับคันนี้นะครับ เบิกแท้ทั้งคันเอ้ยโทษทีครับเบิก ABS ทั้งคันนะครับคันนี้2นะครับ ระบบ ที่บอกว่า เป็นชุดเดิมนะครับคือไส้ในนะครับเดชารถฮ้างบอกว่าไส้ในเดิมก็คือ โครง เครื่อง นะครับ ระบบไฟ ไส้ใน เดชารถฮ้าง ไม่ได้ขยับเลยครับ ระบบไฟ นะครับสายไฟยังสวยนะครับ สายไฟยังสวย แล้วก็ ไฟหน้า สูงต่ำติดนะครับส่วนไฟเลี้ยวต้องไปเช็คหลอดดูนะครับผม ระบบเดิมๆทุกอย่างนะครับเปลี่ยนแค่ชุดสีนะครับคันนี้เปลี่ยนแค่ชุดสีแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับเพราะว่าแม็กนี้เป็นแม็กเดิมแท้ติดรถอยู่แล้วนะครับมาดูใกล้ๆแม็กเดิมเป็นยังไงสีเดิม เดชารถฮ้างหลอกไหมนะฮะมาดูมาดู นี่ครับ Honda นะครับ แท้ครับ หายห่วงครับเดชารถฮ้างบอกว่าแท้ก็คือแท้นะครับเป็นของเอ็นไก่นะครับนี่ ครับเอ็นไก่ ปลายท่อ2543นะครับ2543 NZ 110 cc นะครับ ปลายท่อแท้นะครับเดิม ไม่มีบุบไม่มีสลายนะครับสวยๆนะครับส่วนสวิงอาร์มสติกเกอร์ยังครบนะครับพวกนี้ก็ตามสภาพครับแต่ไม่ผุครับ สีอาจจะโดนพวกน้ำกรดนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับเราไม่ได้เก็บนะครับเราปล่อยให้เป็นธรรมชาตินะครับเดชารถฮ้างไม่เก็บนะครับ ส่วนระบบเครื่องนะครับนี่ครับสูบไปเลยครับ เครื่องดีมากคันนี้นะครับเดี๋ยวอีกสัก หน่อยเดี๋ยวผม สตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ ดูรอบๆคันไปก่อนนะครับ ไฟติดนะครับโช้คไม่ยังไม่ซึมนะครับยังไม่รั่วนะครับเป็นตัวเดิมอยู่ซีลตัวเดิมอยู่นะครับแกนเกียร์ สองฝั่งไม่สตาร์ทนะครับเอ้ยโทษทีครับไม่เชื่อมนะครับแกนสตาร์ทไม่เชื่อมแกนเกียร์ไม่เชื่อมนะครับเนี่ยยังแน่นครับ ตัวนี้จะเป็นของเดิมด้วยนะครับประกับเดิม เดิมครับ น็อต เนี่ยนะครับเดิมๆเลยครับเนี่ย สองทีไม่มีเยิ้มครับ สวิงอาร์มสวยครับบังโซ่ของเดิมแท้ติดรถนะครับ คันนี้มีสวิตช์กุญแจนะครับสวิตช์กุญแจต้องเปลี่ยนนะครับผมซื้อมาแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับส่วนเบาะเปลี่ยนไปแล้วนะครับผม แม็กหน้าก็ยังสวยครับยังไม่เคยทำสีนะครับแม็กนะครับ สวยจริงครับคันนี้ เรือนมงเรือนไม้นะครับ ไม่มีขยับครับ ของแท้ครับเดชา รถห้างซื้อรถคัดรถเข้ามาครับต้องเปี้ยนะครับสมบูรณ์นะครับ พร้อมใช้นะครับพวกเบรกหน้าเบรกหลังพวกนี้นะครับ โทษทีนะครับใช้ได้หมดนะครับดิสหน้าใช้ได้หมด แน่นๆไปเลยนะครับ อ่ะมาฟังเสียงเครื่องดูนะครับ กุญแจไม่ต้องใช้นะครับ คันสตาร์ทนะครับ รถใช้งานไม่เยอะนะครับ สังเกตได้นะครับนี่คันสตาร์ทน็อตยังเป็นน็อตเดิมอยู่ครับ ลูกปืนเดิมยังอยู่ครับ นะครับตัวเบรกข้างตัวเบรก หน้านะครับ ยังสวยครับนะสังเกตดูว่ามันจะแบบตึงๆครับนี่ มันจะแน่นครับ มันไม่หลวมครับมันไม่หลวมคล้อยนะครับผมมาฟังเสียงกันครับ อันนี้เช้าๆนะครับติดเครื่องครับ นี่ครับ เป็นไงครับพี่น้อง FC เดชารถห้างนะครับ เสียงครับ ใสๆครับพี่น้องบอกได้เลยว่าใสๆครับนี่ นะครับ รับรองไม่ผิดหวังครับ ใช้ยาวๆกันเลยครับคันนี้ นะครับ ได้รถสวย ได้เครื่องดีระบบเบรกหน้าหลังมีหมดนะครับ ไฟหน้าติดนะครับนี่นะครับ ไฟเลี้ยวไปเก็บเอาเองนะครับผม เช็คหลอดเอาเองนะครับผม ฟังเลยครับ ด้านหน้าครับ ไม่มีครับไม่มีเสียงก้านไม่มีเสียงแหวนครับ ตามสภาพเดิมๆเดิมจ๋า ตามคอนเซปต์เดชารถฮ้างครับแม่ เดิมจริงๆครับ เอาตามคลิปเลยนะครับพี่น้องนะครับ ไม่มีหมกเม็ดครับเดชาบอกว่าไม่มีหมกเม็ดไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับรถพวกนี้นะครับ ลูกค้ามาดูได้เลยครับ ที่ผมบอกว่าอันนี้ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับคือซื้อมาแล้วแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับสวิตช์กุญแจนะครับ ตัวนี้ผมเปลี่ยนให้แล้วนะครับ เบาะเปลี่ยนให้แล้วนะครับมาดูใต้เบาะครับนี่นะครับ เดิมไม่เดิมครับ สติกเกอร์ยังอยู่เลยครับพี่น้องถังใสๆครับ เนี่ย ถังไม่ได้ทำสีนะครับถังเดิมนะครับ นี่ใสไหมครับนี่ข้างในนะครับ เบาะเดิมนะครับหุ้มตัวนี้มาครับ หุ้มกันชื้นมานะครับ ไฟท้ายออกนะครับ เอา ใกล้ๆกันเลยเอา พี่น้อง ดังไหมครับ ดังเสียงท่อครับพี่น้อง <laughs> เอาสวยจริงๆเดชาการันตีบอกว่ารถสวยก็คือสวยนะครับสวยจริงๆครับ ฝากไว้ด้วยครับ 11,900 บาทนะครับ 11,900 บาท โทรเข้ามาครับ 098 829 7767 นะครับ 11,900 บาทนะครับแค่นั้นครับราคาต่อรองกันเองครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ